สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะมาเข้าเรื่องกันก็ขอแนะนำตัวให้รู้จักกันก่อน เราชื่อฝ้ายหรือนางสาวสุกัญญาชินวิชา ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยบางมดหรือที่รู้จักกันว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนั่นเองค่ะ ก็ขอออกตัวก่อนเลยว่าเราเนี่ยยังคงเป็นมือใหม่สำหรับงานทางด้านนี้อยู่ ยังไงถ้าผิดพลาดตรงไหนประการใดก็สามารถให้คำแนะนำเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะคะ ยินดีนำไปพัฒนาปรับปรุงทักษะตัวเองต่อไปค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ scope ที่จะพูดหลักๆก็จะมีอยู่ 2 อย่างค่ะ อย่างที่ 1 เลยก็จะเป็นการสรุปภาพรวมคร่าวๆของปัญญาประดิษฐ์ ถัดมาเราก็จะมาลองไปทำ Sentiment Analysis ด้วย ML อย่างง่ายกันค่ะ ด้วยภาษา Python พร้อมกันไหมคะทุกคน ถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ในตามปกตินะคะ เราคงเคยทราบกันมาบ้างว่า ถ้าใครที่เล่น YouTube เนี่ย YouTube ก็จะมีคลิปแนะนำมาให้ใช่ไหม ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคลิปที่เป็นประเภทเดียวกับที่เราชอบเลย หรือแบบมีsmart farm ที่จะคอยควบคุมความชื้น ความเป็นกรดเบสในดินให้เหมาะสมกับต้นไม้ที่เราปลูกไว้อัตโนมัติ หรือจะเป็นในทาง business ที่มีซอฟต์แวร์คอยช่วยวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายของลูกค้า หรือพฤติกรรมของลูกค้าที่สนใจเพื่อนำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ประยุกต์ ปรับกลยุทธ์เพื่อพัฒนาธุรกิจให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งที่ช่วยทำให้ชีวิตเราดูง่ายขึ้นเหล่านี้เนี่ยก็ล้วนมีเบื้องหลังมาจาก artificial intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์นั่นเองค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอเรียกสั้นๆว่า AI แล้วกันเนาะ ซึ่งตัวของ AI เนี่ยก็จะประกอบหลักๆด้วยอยู่ทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกัน หนึ่งก็คือจะเป็นส่วนของ เซนเซอร์ที่คอยรับรู้ข้อมูลนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวเทอร์โมมิเตอร์หรืออะไรก็ตามแต่ที่สามารถรับข้อมูลจากโลกในความเป็นจริงได้ ในที่นี้ก็อาจจะรวมไปถึงตัวของหน้าเว็บไซต์ที่จะมีการเก็บ log ข้อมูลของลูกค้าแต่ละคนไว้ด้วยนะคะว่าลูกค้าคนนี้เขามีinteract กับสินค้าประเภทไหนมากที่สุด แล้วก็จะนำทำการ recommend หรือว่าแนะนำสินค้าประเภทเดียวกันขึ้นมา อย่างที่2เนี่ยก็คือ learning ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Machine Learning เป็นการสอนให้ระบบคอมพิวเตอร์เรียนรู้ แล้วก็ทำความเข้าใจข้อมูล ว่าตัวข้อมูลนี้มีความหมายหรือว่ามีpattern เป็นอย่างไร เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ต่อในภายหลังค่ะ เช่น สอนให้โมเดลเรียนรู้ลักษณะของก้อนเนื้อจากภาพ CT สแกนเพื่อนำไปใช้วิเคราะห์ต่อในกลุ่มผู้ป่วย จะได้รักษาได้ทันท่วงที แล้วก็เพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตได้เป็นต้นค่ะ ทั้งนี้นะคะ ตัวข้อมูลที่เราสอนเนี่ยจะเป็นข้อมูลที่มีคำตอบหรือไม่มีคำตอบไว้ให้ก็ได้ แต่ถ้ามีคำตอบเนี่ยก็จะเรียกกันว่า supervised learning มักใช้กับการแบ่งประเภทจำแนกข้อมูล ถ้าไม่มีคำตอบก็จะเรียกกันว่า unsupervised learning ค่ะ ซึ่งมักจะเรียนรู้ความเหมือนความคล้ายกันระหว่างข้อมูลว่ามีมากน้อยเพียงใด จริงๆ ก็ยังมีอีกหลายประเภทเลยนะคะสำหรับ ML จะเลือกใช้แบบไหนก็ต้องศึกษางานที่เคยมีมาก่อนเพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็นำมาทดลองและเปรียบเทียบผลลัพธ์ดูค่ะ หรือจะใช้cheat sheet ของ Scikit-learn ก็ได้นะคะ ในการช่วยตัดสินใจ ก็สามารถดูcheat sheet ของ Scikit-learn ได้ที่ลิงก์ใต้ล่างนี้นะคะ ส่วนที่3เนี่ยก็คือ memory and knowledge base เป็นส่วนที่ตัวเครื่องเนี่ยมีไว้เพื่อใช้จดจำความรู้ต่างๆ ที่เคยเรียนรู้มา แล้วก็นำไปช่วยทำความเข้าใจข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของ learning หรือจะใช้ในการตัดสินใจ การทำนายข้อมูลใหม่ๆ ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นมันจะมีรูปร่างลักษณะหรือรูปแบบเป็นยังไง ส่วนที่ 4 ก็คือเป็น planning and decision making ส่วนนี้เป็นส่วนสุดท้ายที่จะนำองค์ความรู้ต่างๆ ที่ได้ร่ำเรียนมาเนี่ยมาช่วยในการตัดสินใจในข้อมูลใหม่ๆว่า เขาจะมี output หรือลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน หรือควรโต้ตอบเป็นยังไงดีค่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดของ AI เอ๊ะรู้สึกว่ามันก็ยังมีอีกศัพท์หนึ่งที่น่าสับสนใช่ไหมคะ จริงๆแล้วนั่นก็คือคำว่า deep learning นั่นเอง จริงๆเนี่ย deep learning มันก็อยู่ในส่วนของ machine learning เองเนี่ยแหละ มันเป็นศาสตร์หนึ่งที่พยายามจำลองหรือเลียนแบบสมองของคน ที่จะมีการส่งข้อมูลผ่านเซลล์หลาย ๆ เซลล์ เช่นเดียวกับ deep learning เลยค่ะ ก็จะมีการประมวลผลเรียนรู้ข้อมูลหลาย ๆ รอบหลาย ๆ ชั้น ก่อนที่จะทำนายผลข้อมูลออกมา ซึ่งในหลาย ๆ field เนี่ย ประสิทธิภาพของมันก็ดีกว่าเทคนิค ML แบบอื่น ๆ อย่างมาก พูดมาถึงตรงนี้แล้วหลาย ๆ คนก็แบบคงจะคิดเมื่อไหร่จะเขียนโค้ดวิเคราะห์ sentiment ข้อความกันสักทีใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเริ่มกันแล้ว เครื่องร้อนแล้วใช่ไหม <laughs> ไปกันเลยวัยรุ่น แพลตฟอร์มที่เราจะใช้นะคะในการเขียนโปรแกรมเนี่ยก็คือ Google Colab เหตุผลที่ใช้ Google Colab เนี่ยก็เพราะว่าด้วยความที่ library อะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็อยู่ในนี้อยู่แล้ว ก็สะดวกดี รวมทั้งตัวฮาร์ดแวร์ทรัพยากรที่ Google Colab เขา service ให้มาก็นับว่าทำให้งานของเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างราบรื่นค่ะ แต่ถ้าใครถนัด Jupyter Notebook ก็สามารถใช้ได้ไม่มีปัญหาเลยสำหรับข้อมูลที่ใช้ในการวิเคราะห์ sentiment หรืออารมณ์ของข้อความว่าเป็น positive negative หรือเป็นกลางเนี่ยเราใช้ data บน Kaggle นะคะ ที่เป็นข้อความเกี่ยวกับการรีวิวหนัง ลิงก์ของ Data ก็แปะอยู่ใต้คลิปเช่นเดียวกัน สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะคะ ใน Data ชุดนี้ก็จะมี sentiment อยู่ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกัน ก็คือ 0 เนี่ยจะเป็น negative หรือก็คือเป็นเชิงลบ 1 ก็คือเป็นค่อนข้าง negative หรือก็คือค่อนข้างเป็นลบ 2 ก็คือเป็นกลาง 3 ก็คือจะเป็น positive ส่วน 4 ก็คืออ๋อขอโทษค่ะ 3 คือค่อนข้าง positive 4 ก็คือ positive นั่นเอง ทีนี้นะคะเราจะโหลดแค่ตัวของ train CSV ไฟล์ก็พอแล้วค่ะ จริงๆ แล้วสาเหตุที่โหลดแค่ตัวไฟล์เดียวเนี่ยก็เพราะตัว test set เนี่ยมันไม่ได้มีผลเฉลยตรง sentiment มาให้ มันจะทำให้เราวัดประสิทธิภาพของโมเดลยากนะคะ ก็เลยเลือกโหลดแค่ไฟล์เดียวพอ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำมาแบ่งเป็น training set แล้วก็ test set อีกทีนึงค่ะ ทีนี้นะคะถ้าพอโหลดเสร็จเนี่ยก็เปิด Google Colab ขึ้นมา จากนั้นก็ทำการคลิกตรงไฟล์ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการอัปโหลดไฟล์เลยค่ะ โอเค ทำการอัปโหลดไฟล์นะคะ เดี๋ยวมานะคะ ขอตัวชาร์จแบตก่อน แบตจะหมดแล้ว โอเค เรามาต่อกันดีกว่านะคะ ชาร์จแบตเรียบร้อยแล้ว จากนั้นแล้วก็จิ้มไปที่ตรงของตัวการอัปโหลดไฟล์ แล้วก็ไปยังหาไฟล์ที่เราโหลดไอตัวของ training set เมื่อกี้เลย ทีนี้เราก็จิ้มอัปโหลดไป ทีนี้มันขึ้นอะไรแจ้งเตือนมาก็อันนี้ไม่มีอะไรมากก็กดโอเคยืนยันไปเลย อาจจะใช้เวลาสักแป๊บนึงนะคะในการที่จะอัปโหลดขึ้นตัว Google Colab ตัวนี้ โอเค โอเค ได้แล้ว ทีนี้นะคะเราก็จะเข้ามาดูกันดีกว่าว่าในไฟล์เนี่ยมันมีอะไรให้เรามาบ้าง เราก็จะทำการ import ตัวของ pandas as pd มาก่อน เพื่อที่เราจะได้เรียกใช้คำสั่งเนาะ แล้วก็ dataset เท่ากับ pd.read csv file จากนั้นแล้วก็ copy path ของไอตัว train csv มาโดยการกดจุด3จุด จากนั้นแล้วก็ทำการหาตัว separate ซึ่งในตัว csv file เนี่ยจะใช้ tab ในการ separate แล้วก็ separate แล้วก็ backslash t จากนั้นดู dataset ก็จะเห็นว่า dataset มีทั้งหมด 4 อย่าง มี phrase ID sentence ID phrase แล้วก็ sentiment นั่นเอง โอเค ทีนี้ในส่วนที่เราสนใจหลักๆก็จะมี phrase กับ sentiment เนาะ เพราะเราต้องการให้ตัวของโมเดลเนี่ยมันรับ phrase เข้ามาแล้วก็วิเคราะห์ว่าเป็น sentiment แบบไหน ทีนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนว่า sentiment เนี่ยมันจะแต่ละอันเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่บ้าง ก็จะเห็นว่าอันที่เป็น2เนี่ยหรือเป็นกลางเนี่ยมีจำนวนเยอะที่สุดแล้วก็ห่างกับอื่นๆเนี่ยมากเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไร เรามาดูกันดีกว่าว่าเราสามารถพอที่จะทำอะไรได้บ้างในครั้งนี้ ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มทำการ train หรืออะไรก็ตามแต่เราจะต้องแปลงข้อมูลทุกอย่างให้อยู่ในรูปแบบของตัวเลขก่อน ในที่นี้เนี่ยเราก็จะใช้ตัวของ Count Vectorizer ในการแปลงข้อมูลนั่นเอง ตัว Count Vectorizer นี้ไม่ต้องคิดมากเลย มันอยู่ใน scikit-learn เนี่ยแหละ เราก็ทำการแค่ from import เข้าไป scikit-learn from feature extraction text feature extraction ในที่นี้ก็คือเป็นการขั้นตอนในการแปลงข้อมูลตรงนี้เนี่ยแหละให้กลายเป็นอยู่ในรูปแบบของเชิงตัวเลขเนาะ แล้วก็ import ตัวของ count vectorizer มา จากนั้นแล้วก็ทำการimport ในตัวของ tokenizer เข้ามาด้วย เพื่อที่จะได้มีรูปแบบการตัดคำในตรงตามหลักไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษเนาะคำไหนที่จำเป็นคำไหนที่ไม่จำเป็นก็เก็บมา อันไหนไม่จำเป็นก็เอาออกไป โอเค ทีนี้เราก็จะใช้รูปแบบของ token token ของเรามีอะไรบ้าง มีทั้งตัวที่เป็นตัวอักษรตัว A ใหญ่ A เล็กถึง Z เลย แล้วก็มีตัวเลข0ถึง9บวกก็คือเป็น one หรือ more ก็คือมีมากกว่ามีตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไป จากนั้นแล้วเราก็จะทำการเรียกใช้ตัวของ count vectorizer มาเก็บไว้ที่ตัวของ pd เนาะ ข้างในเนี่ยก็จะมีทั้งตัวของ stop word เป็นเงื่อนไขของมัน ngram ที่เราจะใช้ก็คือจะใช้เป็นขนาดเท่ากับ 1 ก็คือเช็คทีละ 1 ตัวแหละ แล้วก็ตัวของ tokenizer ของเราเนี่ย เราก็จะใช้มาจากตัวของ token ที่เรากำหนดไปเมื่อสักครู่นี้ จากนั้นแล้วเราก็จะทำการ text out ก็คือแปลงไอตัวข้อมูลข้างบนเมื่อกี้นี้แหละ ตัวของ phrase เนี่ย ให้มาอยู่ในรูปของเชิงตัวเลข ก็ cv.fit ไปได้เลยเป็นการเรียกใช้ fit transform แล้วก็จากนั้นแล้วก็ใส่ตัวของข้อมูลตัว phrase เข้าไป ซึ่งก็อยู่ใน dataset เนาะก็เป็น dataset แล้วก็คอลัมน์ที่ phrase error อ๋อ โอเค พอ single quote มันเกิน อ๋อ น่าจะตรง อ๋อ tokenizer โอเค พิมพ์ผิดเนาะสองจุด โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ ทีนี้พอเราทำการแปลงข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ถัดมาส่วนที่เราต้องทำก็คือเป็นการแบ่งข้อมูลกัน ข้อมูลเนี้ยก็จะแบ่งออกมาเป็น 4 แบบก็คือมีในส่วนของที่เป็น x train y train ก็คือเป็นข้อมูลฝึกสอน x train ก็คือเป็นข้อมูลที่เราจะให้มันเรียนรู้ ส่วน y train เนี่ยก็คือเป็นส่วนของข้อมูลคำตอบ x test y test ก็เหมือนกันเป็นเอาไว้ทดสอบนั่นเอง ตัว y คือผลเฉลย x คือข้อมูลที่เราต้องการที่จะให้มันทำนายออกมา โอเค เริ่มกันที่ from sklearn model selection import train test split เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราแบ่งตัว training set กับ data set ได้ เอ้ยแล้วก็ test set ได้ แล้วเราก็ทำการกำหนดตัวแปรมาเป็น x train x test y train y test ทีนี้ใส่ข้างในเนี่ยก็คือตัวพารามิเตอร์แรกจะเป็นพารามิเตอร์ที่เราจะรับมาเป็นสิ่งที่ให้มันไปวิเคราะห์ หรือก็คือส่วนที่จะต้องอยู่ในตัวของฝั่ง x ก็คือจะเป็นตัวพวก text count หรือก็คือตัว phrase ตัว output ที่เราอยากได้จะอยู่ใน sentiment แล้วก็ใส่เป็น data set sentiment ทีนี้ test size เนี่ยเราจะแบ่งเป็น 25%แล้วก็ random state ให้มันมีการสับเนี่ย เราจะใช้ random state ที่ 5 โอเค เรารันเสร็จเรียบร้อยถัดมาตอนนี้ก็คือเราพร้อมทุกอย่างแล้ว พร้อมที่จะ train ละ ในการ train ของเราเนี่ย เราจะใช้โมเดลอยู่ทั้งหมด 4 แบบด้วยกัน ก็คือมีในตัวของ KNN Logistic Regression มีตัวของ Naive Bayes แล้วก็อีกตัวหนึ่งSVM เราจะเริ่มกันที่ Naive Bayes กันก่อน ถ้าถามว่าทำไมถึงต้องเป็น 4 ตัวนี้ใช่ไหม เพราะว่าจากการศึกษามาเนี่ยเขาก็บอกว่า 4 ตัวนี้ให้ผลที่ดีเลยทีเดียว ทีนี้เราก็มาเทียบกันดูว่าโอเค ตัวไหนที่มันเหมาะสมกับงานเราในครั้งนี้ ในการที่เราจะใช้ Naive Bayes แล้วก็ from sklearn naive Bayes import multinomial NB มาเลย แล้วก็ nmb เท่ากับ multinomial nb เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้คำสั่ง fit ป้อน x train y train เข้าไปเพื่อให้มันเรียนรู้ข้อมูล จากนั้นแล้วอันนี้ก็คือเรียนรู้เสร็จแล้วนะ เราก็มาทำการวัดประสิทธิภาพของโมเดลกัน เรามีตัวของ metrics หรือก็คือตัววัดผลเนี่ยอยู่ใน sklearn อยู่แล้ว metric คืออะไร metric คือเป็นมาตรวัดที่ช่วยบอกว่าตัวของโมเดลเนี่ยมันดีหรือไม่ดีนั่นเอง ซึ่งค่าวัดเนี่ยเกณฑ์การวัดมันก็มีหลายอย่างมากเลย มันมีทั้งตัวของ accuracy มี F1 score มีอะไรหลาย ๆ อย่าง สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้ ในที่นี้ก็คือเราจะดูกันแค่ค่า accuracy อย่างเดียว ก็คือดูว่าคำตอบที่ตัวของโมเดลทำนายมาเนี่ยมันตรงกับผลเฉลยกี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง โอเค ทีนี้เราก็ metric accuracy score มาเลย จากนั้นเราก็ใส่ข้อมูลที่มัน predict หรือทำนายมา ตามด้วยเทียบกับผลเฉลยที่อยู่ใน y test แล้วเราก็ทำการ print accuracy ออกมา ทีนี้ในบรรทัดที่ 2 ลืมอธิบายไป predictor เท่ากับ mnb.predict ก็คือเป็นการเรียกใช้โมเดลที่เราได้เทรนกันมา เมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ใส่ x test เข้าไป ผลทำนายจะถูกเก็บไว้ใน predicted นั่นเอง แล้วก็นำมาเทียบกับ y test โอเคerror อ๋อ predict ลืมเติม e ทีนี้ในตัวของ MNB เนี่ยก็จะเห็นว่ามันได้ 60.25%ซึ่งมันก็ถือว่าไม่ได้ดีมากขนาดนั้น ทีนี้เราลองมาดูโมเดลอื่นกันดีกว่าว่ามันดีหรือเปล่า ถัดมาก็คือโมเดลที่เราจะใช้จะเป็น SVM เราจะเริ่มจากการ from sklearn ไม่ใช่ SVM สิ เป็น logistic regression ในส่วนถัดมาเนี่ยเราก็จะมา โอเค เป็น logistic regression อือฮึทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยก็ขั้นตอน step คล้ายๆกับไอตัวของ naive Bayes เลย แล้วก็ใส่ LR เท่ากับ logistic regression เข้าไป จากนั้นเราก็ใช้คำสั่ง dot fit เพื่อที่ให้มันเรียนรู้ข้อมูลป้อน x train y train เข้าไป มีข้อมูลผลเฉลยให้เรียบร้อย มีคำตอบให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงในการรันเนาะ โอเค มันเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นถัดมาก็วัดประสิทธิภาพเหมือนเดิม ก็มาเลยก็ได้ แต่ว่าก็เปลี่ยนตรง MNL ให้กลายเป็น LR หรือ Logistic Regression ของเรา โอเค ได้ 63.7%ก็มากกว่าเดิมนิดนึง <laughs> โอเค ถัดมา เราก็จะมาใช้ตัวของโมเดลที่ชื่อว่าอ๋อ SVM ใช่ SVM แล้วก็ import มาเลย import SVM linear SVC เข้ามา SVM เท่ากับ linear SVC SVM dot fit โอเค แล้วก็ป้อน x train y train เหมือนปกติเลย แล้วก็ให้มัน train อันนี้อาจจะใช้เวลาสักพักเหมือนกัน แต่ก็คงไม่นานเท่าไหร่ ระหว่างนี้เดินไปจิบกาแฟเล่นๆก่อนก็ได้ อ่ะว่างก็เขียนชื่อเป็นชื่อไฟล์ก่อน เป็นชื่อไฟล์เล่นๆ อ่ะโอเคเสร็จพอดีเลย มา ต่อ ทีนี้พอมัน train เสร็จแล้วเราก็มาดูประสิทธิภาพวัดผลกันว่าค่า accuracy หรือค่าความถูกต้องเนี่ยมันจะให้เท่าไหร่ ได้ 62.73%ก็ถือว่าเยอะนะ เยอะกว่าอันแรก แต่ก็ยังคงน้อยกว่าอันที่เป็น logistic regression อยู่ดี ต่อมาโมเดลสุดท้ายที่เราจะใช้ก็คือตัวของ KNN หรือ K nearest neighbor แล้วก็ทำการ import มาใน sklearn ได้เลย แล้วก็บอก KNN เท่ากับ K neighbor classifier แล้วก็ทีนี้เราต้องกำหนดเพื่อนบ้านด้วยว่าเราจะพิจารณาเพื่อนบ้านกี่ตัว ในที่นี้ก็เลือกมา 5 ตัว จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งหรือจะใช้7ก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่ โอเค แต่ก็ขอเลือก5ทีนี้เราก็ใช้คำสั่ง .fit เข้ามา แล้วก็เป็น x train y train เหมือนปกติ แล้วก็ปล่อยให้มันเรียนรู้ไป โอเค อันนี้ไวกว่าที่คิด จากนั้นแล้วเราก็จะนำข้อมูลมา predict แล้วก็เปลี่ยนชื่อโมเดลให้เรียบร้อย แล้วมาดูซิว่าค่า accuracy เท่าไหร่ อันนี้ predict ค่อนข้างนานเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะต้องทำการเทียบเนาะว่าเพื่อนบ้านไหนอยู่ใกล้บ้างก่อนที่มันจะให้ output ออกมา มันต้องเทียบทุกตัวรอสักแป๊บนึงเลยไปปิ้งขนมปังรอยังได้เลย โอเค ได้แล้ว มันได้ 61.5% กว่าๆใช่ไหม 5% ทีนี้ก็จะเห็นได้ว่าโมเดลที่เราได้มาเนี่ย มันยังให้ค่า accuracy อยู่ประมาณ 60 61 62 63 ประมาณนี้ ซึ่งมันไม่ได้มากพอขนาดนั้น ทีนี้เนี่ยเราก็ควรที่จะทำให้โมเดลมันดีขึ้น การทำให้โมเดลมันดีขึ้นเนี่ย มันก็สามารถทำได้หลายแบบ ทั้งลองทำตัวของ Deep Learning เอง หรือว่าทำในตัวของปรับพารามิเตอร์ ปรับ learning rate อะไรพวกนี้ หรือแม้กระทั่งใช้ transfer learning ก็ได้ แต่ทีนี้เราจะมาใช้วิธีที่ง่ายที่สุดกันก็คือ การปรับจำนวนข้อมูลตรงนี้เนี่ยแหละ จะเห็นได้ว่าคลาสของมันเนี่ย มันห่างกันเยอะใช่ไหม เราก็จะทำการยุบรวมกันเลย เราก็จะนำคลาส1 2คลาส0กับคลาส1รวมกันเป็นคลาสเดียวเป็นคลาส0คลาส2ปรับให้มันเป็นคลาส1แล้วก็อันที่มันเป็นคลาส3กับคลาส4เนี่ยก็ปรับให้มันกลายเป็นคลาส2คลาสเดียว ก็คือจัด positive ให้มันอยู่ด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็จัดไอ้ที่มันเป็น negative ก็ให้มันอยู่ด้วยกันไปเลย ไม่ต้องแยกว่าอันไหนเป็นค่อนข้าง negative หรือเป็น negative อย่างเดียว ทีนี้เราก็ทำการ modify ค่าไปก็เก็บไว้ใน modify เนาะ ด้วยความที่ การข้อมูลมันทับซ้อนกัน อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราแปลง4ให้มันกลายเป็น2เลยเนี่ย มันก็จะไปทับกับอันที่มันเป็นอันที่ ค่า sentiment เป็น 2 อันเดิมอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อกันความผิดพลาดตรงนี้ เราก็แปลงให้มันกลายเป็นเลขที่ห่างๆกันก่อน อย่างอันนี้ก็เป็น 9 8 7 ทีนี้เราก็ค่อยมาเปลี่ยนไอ้ตรง 987 ตรงนี้เนี่ยแหละ ให้กลายเป็นคลาสปกติที่เราต้องการ ก็คือเป็น 0 1 2 0 คือ negative 1 คือ neutral 2 ก็คือในส่วนของ positive นั่นเอง โอเค พอเราได้ modify มาแล้ว ทีนี้เราลองมาดูกันว่า value ของแต่ละอันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ตัวของจำนวนเป็นยังไงบ้าง ก็จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะนะ แต่ก็อันที่เป็น neutral ก็ยังคงมากที่สุดอยู่ดี แต่อย่างน้อยมันก็ range ก็เริ่มใกล้กันละ ทีนี้เราลองดูสักโมเดลซิ มันทำให้โมเดลมันดีขึ้นได้จริงๆหรือเปล่า อย่างนี้ก็เอาตัวของ อ๋อ แต่ก่อนที่จะมาโมเดลเราก็ต้อง call vectorizer ก่อนเนาะ ก็คือเป็นการแปลงให้มันอยู่ในรูปของเชิงตัวเลข แล้วเราก็ทำการแบ่งข้อมูลให้มันอยู่ในรูปของ training set กับ test set มีคำตอบ มี ข้อมูลที่ต้องการให้เรียนรู้ จากนั้นแล้วเราก็เลือกมาสักโมเดลหนึ่งในที่นี้ก็เลือก naive Bayes มา ดูซิว่ารันแล้วมันจะเป็นยังไง ก็จะเห็นได้ว่ามันให้ค่าความถูกต้องเพิ่มขึ้นเยอะเลยทีเดียว ตั้ง 67.75% จากตอนแรกที่เป็น 60.25 ทีนี้เพื่อนๆก็ลองไปดูลองไปทำกับในโมเดลอื่นๆด้วยเหมือนกัน คิดว่าน่าจะให้ผลที่เหมือนกันก็คือทำให้ค่าความถูกต้องเนี่ยมันสูงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ สรุปเลยก็คือจำนวนของ sample ในแต่ละคลาสที่นำมาสอนเนี่ยก็นับว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลต่อประสิทธิภาพของโมเดลเช่นเดียวกัน แต่ถ้าอยากให้มันทำนายคำตอบได้ดีมากขึ้นกว่านี้อีก เราก็ต้องไปศึกษากันเพิ่มต่อไป หมายถึงคนที่กำลังดูอยู่ใช่ไหม ไม่ใช่ หมายถึงเราเนี่ยแหละ <laughs> ถ้าเราสามารถทำให้มันดีขึ้นได้เมื่อไหร่รับรองมีภาค 2 แน่นอน หรืออยากให้ทำคลิปแบบไหนต่อเนี่ยก็สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย